ได้ อะไร
อยู่หรือเปล่านะ
อยู่
ไม่อยู่เนาะไม่ใส่แล้วโอ้อยู่นี่หว่า
เอ้ย
ไปไหนวันนี้นอนเหรอ
นอนพักผ่อนหลับเมื่อกี้
โอ้ยยาพักผ่อนแต่เช้าเลย เอาแต่เช้าเลยเหรอ
เออมันหลับเองมัน
ไอ้ยา
ไม่ได้ไม่ได้บอกมันหลับเองเลยเมื่อกี้น่าทำอัพคลิปอยู่ดีหลับเลยอ่ะ
<laughs> อัพคลิปอยู่ดีๆหลับเลย
อืม
อันนี้คือเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของเจ้าเนาะ
ใช่นี่แหละสบายใจเลยนิ่มนอนนิ่มอยู่นั่นปีนึง
นอนนิ่มเลยเหรอปรีนี่นะไอ้ยา
อืม อืมไปไหนวันนี้
เอ่อวันนี้นะเท่าที่ผมช่างสีมาเมื่อกี้นี่
อืม อืม
เอ่อ เขาไปลงปลาแล้วเขาเอาคู่ถังกะละมังซ้อนเอาหม้ออะไรไปต้มกินอยู่นั่นเลยเราไปแจมกับช่างสีดีไหม
เดี๋ยว ไป ตอนตอนนี้ไปสายหน่อยนะ
เออเขากำลังไปตอนเนี้ยเต็มเต็มอ่างแล้วตอนเนี้ยเขาไปจับจองพื้นที่นะ
เหรอ
เออ
ไปเลย
ฮะ
อีกอีกสักหน่อยเนาะตอนนี้กี่โมงเนี่ย
เล็กน้อยสักหน่อยก็ได้ตอนนี้
นี่มัน
แดดยังไม่ร้อนพอเอาร้อนกว่านี้
สิบโมง อืม เราเอาข้าวไปเลยเนาะ
อ่าเอาข้าวไปด้วยนะ
อืมลง หรือว่าออกไปหาเอกกี้ก่อน
อ่า เนาะไปกินข้าวเที่ยงอยู่นู่นเนาะ
อืม
เราข้าวไปด้วยเราเอาเงินไปด้วยดีกว่า
เออซื้อเนาะ
ซื้อปลาแล้วก็ปิ้งกินอยู่นั่นเลย
เออนั่นดีแล้ว
ทำเจลไป
เออ
แล้วเอาเกลือไป
เออได้อยู่
เออ <laughs> เนาะกินขี้พนิน
<coughs> ใช่
สดๆเนาะ
จะกินขี้นานแล้วนะ
เออ
พูดถึงเรื่องหิวแล้ว
แต่ว่ามันจะแดดร้อนนะเราจะกินยังไงมันกลางนะ
มีมีร่มอยู่
ร่มมีร่มใหญ่นะ
เออ
กลางเขาหน่อยเนาะ
เอาไม่เอาร่มไปได้เอาร่มด้วย อืม ไป ไป
วันนี้ก็ช่วงเย็นช่วงเย็นเมื่อกี้โทรหาเขาแล้วเขาไม่ว่างเขา เข้าเมืองเมื่อกี้เขาขับรถ
อ๋อเรื่อง เรื่องที่เราคุยเมื่อเช้าใช่ไหม
อืม
โอเค
เขาไปเข้าเมืองเขาบอกว่าตอนเย็น
อืม
เดี๋ยวตอนเย็นจะรู้จักบ้านอยู่แล้วเนาะ
ดูอยู่
อืมโอเคเดี๋ยวไปดู
ถ้าถ้าไปถูกไม่ได้รู้ก็ถามแล้วแต่เคยเคยไปกินดองแต่ก่อนอยู่
อืม
อืมบ้านขาไก่
อืม
สาวเยอะบ้านนี้นะ
ไอ้ยา
สาวสวย
อืม
แต่แล้ว เอฟ ซี ว่าไปอีกแหละ ฝากถึง
ก็ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไปนี่ก่อนแล้วกัน
ไปไหน
อืมไปซื้อสี
อ๋อนี่
ไปซื้อสีเอาไว้ให้ช่างสีเขาจะมาทาสี
ในในตัวเมืองวะ
ไม่ไม่อยู่กุสุมานเรานี่เอง
เดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวไปซื้อสีพอดีแหละกลับมาพอดี
โอเคโอเค เดี๋ยวนี้ก็จะนอนสักหน่อยก่อน
อ่าพักผ่อนนะวันนี้
ไม่ได้เออ
อย่าไปฝันเห็นงูเห็นอะไรอีกล่ะ
อย่า เออฝันดิ เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวที่อะไรนะที่อะไรนะที่ว่างานบุญเราบุญ
งานบุญเหรอ
เออ
วันเออฝาก ฝากคลิปนี้เนาะ
เออ
วันนั้นอ่ะผมไป เอ่อเดินไปที่หมู่บ้านนะ
เออ
ใครอยากจะฝากซื้อพัดลมไปให้อ่า แม่เปาหรือว่าแม่น้องฟ้าใสก็ฝากได้
อ๋อเนาะ
ยินดีเอาไปมอบให้
คือไม่มีพัดลมเนาะหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านไม่ไม่มีพัดลม
ทั้งทั้งหมู่บ้านไม่มีใครมีพัดลม ผมงงมากเลย
เออ เหรอ
เอ่อเขาร้อนนะ
อืม
แต่ว่าเขาไม่มีพัดลม
เดี๋ยวถ้าเงิน YouTube ออกผมไปซื้อให้อยู่หนึ่งตัว
ซื้อพัดลม
เงิน YouTube ออกนะถ้าไม่ออกก็ไม่ได้ซื้อ
อ่ะ ซื้อพัดลมให้แม่น้องฟ้าใสอะนะ
<laughs> ใส่ดิให้ซื้อให้ใครซื้อให้คนเดียวนั่นแหละ
ไอ้ยาพี่บ่าวพูดแล้วได้ซีถ้าเกิดเงินเดือน YouTube ออก
อืม
จะซื้อพัดลมไปฝาก
อืม
เออ
แต่ แต่ถ้าไม่ไม่ติดปัญหานะถ้าเกิดเงินไม่ออกคือไม่ได้ซื้อนะ
อืม เงินเดือนออกก็อาจจะซื้อพัดลมพัดลมก็ไม่ได้แพงก็สอง
สามร้อยสี่ร้อย
สองร้อยสามร้อยอ่ะตัวเล็กก็พอ
นั่นแหละ
เอาตัวเล็กอ่ะสองร้อยกว่าบาทสองร้อยห้าสิบ
ครับผม ครับ
นั่นแหละ ตัวเล็ก แต่ผมดูในหมู่บ้านเขาไม่ค่อยมีพัดลมเนาะ
อืม
เห็นแล้วก็เออน่าสงสารอยู่
เออก็ซื้อเราถ้าถ้ามีเงินออกไปซื้ออยู่ซื้อให้น้องแม่น้องพอใจอยู่
อ่าพัดลมใช้ยากอยู่โน่น
ไม่ใช่หรอกสงสารเขา
อืม อื
<laughs>
ม
จริงมันเกิด นอนคิดถึง
ได้ได้คุยกันหรือยังในเฟซในเบอร์โทร
ยังไม่ได้คุยเลยไม่กล้าไม่กล้าโทรเดี๋ยว
ยังไม่ได้ไม่กล้าทักเฟซไป
ใช่ นั่นแหละ
อ๋อ
ต้องเอา วันเอ้ยอะไรเอ้ย มาทำไมเนี่ย ฮะ
มันมาตามข่อย
ฮะ
มาเจ้าดิ
ไปเลย บ้านในไปเลย นี่ของใช้ก็มีนั่นน่ะ
ไอตัวนี้ก็ไปแล้วนะเริ่มไปแล้วนะ
อันนี้โบวี่มีตัวนึงนะ
อีตัวตัวนึงเหรอ
เออไอ้คอปเตอร์
ที่ที่มันชอบไปนะ
คอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์
เออ
นี่มันประเด็นไอ้โบวี่มันอยู่บ้านเนี่ยไม่ทำอะไรเนี่ย นอนอย่างเดียวมากินอย่างเดียว
ไม่ค่อยไปไหนเนาะ
อืม ไอ้คอปเตอร์ตัวนั้นไอ้ไป บ้านไอ้ไหนอะตัวนึงอะ
อืม
อืมโอเคนะครับผม
ก็อ่ะวันนี้เรามีภารกิจ
ครับผม
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ผมก็ไปซื้อสีก่อน
ครับผมเดี๋ยวผมก็จะขึ้นสวรรค์ก่อน
อืม อ่าอ่าอ่าโอเค ไปขึ้นซะ
ครับผมครับครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ